มาต่อกันที่ซีรีส์สุดเข้มข้นแห่งปีอย่าง Remember จำจนตายนะคะ ที่ อี พี ต่อไปเนี่ยใครไหวไปก่อนได้เลยค่ะ เพราะว่ามันเศร้าสุดๆ กับฉากสุดพีคของนนกุล บอกเลยว่าเสียน้ำตากันแน่นอนค่ะ เตรียมน้ำตาท่วมจอกันได้เลยนะคะ กับฝีมือการแสดงของพระเอกสุดฮอตนนกุล ที่เล่นได้เข้าถึงอารมณ์ทุกบทบาท กับซีนสุดบีบหัวใจ ที่ทนายทีภพต้องเข้าไปเยี่ยมคุณพ่อ ที่ตกเป็นจำเลยคดีฆาตกรรม โดยปราศจากความผิดของตัวเองค่ะ แถมยังจำอะไรไม่ได้เลย แม้แต่ลูกชายของตัวเองนะคะ ซึ่งฉากนี้หนุ่มนนกุลและพี่แท่งก็ทุ่มสุดตัว เพื่อความสมจริง เข้าไปถ่ายกันถึงเรือนจำเลยทีเดียวค่ะ เตรียมทิชชู่ให้พร้อมแล้วรอดูกันแบบสดๆทางหน้าจอ พร้อมกันทุกคืนวันจันทร์และอังคาร เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง Mono29 ค่ะ
ตัวละครนี้ดราม่าจนชินแล้ว <laughs> หมายถึงว่าหลาย ๆ คิวผมอาจจะดราม่าเยอะมาก ไม่ว่าจะร้องไห้กับพี่แท่งร้องไห้กับพี่บัว มันผ่านระยะเวลามาประมาณหนึ่งแล้ว มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าค่อนข้างจะ comfortable ที่จะร้องไห้เป็นตัวละครนี้ครับ คือถ้าเกิดใครศึกษาเรื่องอาการอัลไซเมอร์ดี ๆ เนี่ยก็จะรู้ว่าพอมันถึงระยะ แย่มาก ๆ ที่สุดแล้วอ่ะ คนไข้แบบลืมหมดทุกอย่างแล้ว มันจะมีอยู่ช่วงเวลา period หนึ่งที่เขากลับมาจำได้ทุกอย่างเลย แล้วจากนั้นนี่ก็เป็น moment สุดท้ายที่เขาจำได้ แล้วหลังจากเนี้ยเขาก็จะ จากเราไปครับผม